ครับก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคน FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีก คลิปนะครับผมที่ผมได้มาทำภารกิจ การเก็บกู้กล้องครับ แต่ ช่วงนี้แต่ว่าวันนี้เรามากับ รถยนต์นะครับผม มากับรถยนต์ <coughs> แล้วก็มาที่สุด เขต นะสุดเขตชายแดน ไทยตะวันตกนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ตรง ที่เขากระโจมนะครับผม ก็โอเคครับ เช่นเคยนะครับผม พบกับช่องคนรักธรรมชาติ ชาแนลนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา บรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่า เส้นทางมันโหดขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิวนะครับวิวสวยมากครับผม วิวสวยมากๆเลย <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไปชมกันเลยครับผม ครับทุกคน <coughs> อันนี้ก็ได้เดินลงมาได้ นั่งรถมาพักหนึ่งนะครับผม ก็ได้เจอวิวสวยๆในไทยทุกคนได้ดูนะครับผม ที่เราเห็น ยอดเขาสีเขียวๆนู้นนะครับ จะเป็นฐานของ ทหารเมียนมาก่อนนะครับผม คือทหารเมียนมาก็จะอยู่ที่เขาเขียวๆลูกที่มองนู้นเห็นนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับผม ครับทุกคนมันก็จะเป็นอีก โซนหนึ่งครับวิวนะครับ นี่จะมองไปถึงหมู่บ้านเลยนะครับผม สวยมากครับผม เส้นทางก็จะโหดนะครับ เส้นทางโหดมาก รอบนี้ผมก็ไม่ได้เดินป่านะทุกคน มีภารกิจมาเก็บกล้องนะครับผม เก็บกล้องดักสัตว์ครับเราจะได้รู้ว่า ผืนป่าของเรามันมีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ จะสบายหน่อยครับเพราะ นั่งรถยนต์มานะครับผม แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากมาเที่ยวเขากระโจมเนี่ย ต้อง โฟร์วินเท่านั้นครับผม รถกระบะมาไม่ได้นะครับขึ้นมาได้ทางโหด อันนี้ยังไม่โหดเท่าไหร่นะทุกคน ข้างหน้านู่นโหดยิ่งกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็วิวก็มันจะมีพวกไม้บัง ต้นไม้บังอยู่นะ ไปถึงที่โล่งๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะทุกคน อากาศก็ไม่ร้อนนะทุกคนนะลมมันเย็นนะครับผม ถึงมีแดดก็ไม่ค่อยร้อนนะครับผม หมูป่านะครับทุกคนหมูป่าหมูป่า โอ้ ไม่รู้ทุกคนเจอทันหรือเปล่านะหลายตัวเลยนะครับ เสียงหมูป่าเดินอยู่ข้างในทุกคนมันรกนะครับ รกมาก ไม่ออกมาให้เห็นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเตยทะเลนะครับทุกคน เตยทะเลนะครับ ถึงทางโคนแล้วทุกคน ทางลำบากมากครับ จะเป็นเขา ป่าสวยนะครับทุกคน เขียวขจีนะครับ มองเห็นเขานู้นก็จะเป็นน้ำตกผาดำนะครับผม ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว <coughs> ผมอีกสักแป๊บหนึ่งผมต้องลงไปเก็บกล้องก่อนนะ เดี๋ยวตามกันต่อเลยครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเขาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นทางไปทางน้ำตกผาดำนะครับผม แต่ผมยังไม่เคยไปนะครับผม ดูทางครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเกิดไม่ใช่โฟนนี่มาไม่ได้เลยนะครับผม ยิ่งหน้าฝนเนี่ยโอ้โห โหดสุดๆ ก็ทริปนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับผม เส้นทางมาเขากระโจมนะครับผม สวยมากครับวิว ที่เรามองสุด ภูเขานู่นนะครับที่ผมถ่ายเพื่อนดูว่าของ ทหารของ เมียนมานะครับผมทหารเมียนมานะครับผม สุดสีเขียวๆนู้นเลยนะครับผม ก็ ภูเขาก็จะสลับซับซ้อนกันนะครับ ของพื้นป่าตะวันตกนะครับผม เทือกเขาตะนาวศรีนะครับผม ก็จะเป็นป่านะครับป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ยัง เขียวขจีอยู่นะครับตอนนี้ ข้างหน้านี่ก็โคตรสุดๆทุกคน แต่ขาลงนะครับขาลงจะมีอยู่ 2-3 ที่นะครับโหดมากครับผม กล้องอาจจะดิ้นทั้งวันนะครับทุกคนเพราะว่าทางไม่ดีนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม คนไม่ชำนาญพื้นที่นี้ไม่รู้จะไปลายไหนเลยนะครับผม ส่วนหน้าฝนนี่ลื่นมากครับทุกคน ขนาดโฟก็ยังแย่นะครับผม หน้าฝนนะครับ แต่บ้างหน้าฝนนี่จะไม่ขึ้นมากันนะครับผม ว่าทางมันค่อนข้างอันตรายนะครับ ปากทางมันจะเป็นป่านะ ต้นไม้ต้นใหญ่มากทุกคน ก็พวกเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่พวกทหารพวกตชดนะครับเขาขึ้นมาประจำที่ ชายแดนอย่างนี้ครับเขาก็ลำบากพอสมควรนะครับ เพราะเส้นทางการสัญจร มีต้นนะครับทุกคนใหญ่มากครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ได้ลงมาแล้วนะครับผม ลงมาจากเขาแต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ ผมก็ บางช่วงถ่ายทำจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า เส้นทาง ขึ้นเขากระโจมครับ โหดมากๆทุกคน ดูทาง สภาพเส้นทางผม ก็คนไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมจากช่องคนรักธรรมชาติ ชาแนล นะครับ ได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมไม่มีคอนเทนต์นะครับ ของจริงนะ รถสวนมาข้างหน้าคันนึงครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็รถนะครับต้องเป็นรถ โฟเท่านั้นครับผม นี่ก็ไม่ใช่โฟนี่หมดสิทธิ์ขึ้นมาเลยนะครับผม ทางก็จะแคบหน่อย ต้องคนชำนาญเส้นทางครับ เกิดไม่ชำนาญนี่ เข้าลายไม่ถูกนี่ไปไม่เป็นเลยนะครับทางเนี่ย แต่ สำหรับรถเครื่องนะครับผมมอไซค์นะครับมอไซค์มาได้นะครับ มอไซค์ธรรมดาก็ขึ้นมาได้นะครับ แต่ทางอาจจะลำบากนิดนึง ก็ให้ ทุกคนได้ดู ว่าทางโคตรจริงนะ เสียงนกร้อง นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับคนที่ว่าอันตรายสุดๆนะครับ ข้างหน้าก็มาคันหนึ่งคน กล้องอาจจะดิ้นครับ ขอโทษเด้อ ข้างหน้าก็จะมีจุดชมวิวนะครับทุกคนแต่ว่าผมคงไม่ได้ลงไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าภารกิจผมยังไม่เสร็จสิ้นครับ ทางโหดนะมากๆ โอเคเราผ่านมาแล้วครับ ทางที่อันตรายครับ สองฝั่งทางก็จะเป็นเหวลึกนะครับ ก็ลึกนะครับ จุดชมวิวนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงไปถ่ายทุกคนได้ดูนะ ก็ทางนู้นก็จะเป็นอีกมุมนึงนะครับ มันจะมีต้นไม้บังเป็นต้นไม้ไม่บังสวยนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่หนึ่งนะครับ ที่มองไปมองเห็นหมู่บ้านนะครับ ไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อนะครับผม ก็จะเป็นศาลานั่งเล่นกันครับ ทางมันจะโหดเป็นบางที่นะครับบางช่วงบางช่วงนะครับผม ต้นไม้ ต้นไทรนะครับต้นใหญ่มาก ลงอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินวัดใจนะครับเนินกลับใจนะครับ คนไหนที่ว่าใจไม่ถึงขึ้นไม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนแค่ผมเอา บรรยากาศที่เขากระโจมมาฝากกันนะครับผม สุดเขตประเทศไทยนะครับภาคตะวันตกนะครับ อย่างที่ผมได้บอกว่า มาถึงฐานเมียนมาเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปที่ฐานนะครับทุกคน เราก็จะอยู่ทางฝั่งของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนินนะครับผม ที่ ค่อนข้างโหดนะครับ ก็พี่ๆคนไหนที่ติดตามผมใหม่ผมต้องขอขอบคุณ ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามผมนะครับผม ผมก็จะได้ทำแนวธรรมชาติของผมต่อไปนะครับ พี่ๆคนไหนที่ว่าชอบคลิปของผมกับแนวธรรมชาติก็ ผมก็จะพยายามจะ ถ่ายให้ดูนะครับผม สำหรับใช้ 4 วินนะครับ เวลาขาขึ้นนะครับก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งเวลาขาลงก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นทางโหดมากครับ แต่ก็ตื่นเต้นดีนะครับ คนไหนพี่ๆคนไหนแล้วว่า บรรดาอาท่านใดนะครับที่มาเที่ยวที่เขากระโจมนะ ก็มาได้เลยนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ จะลำบากนะครับ เขาที่เรามองเห็นนี่เขาเรียกว่าเขาแหลมนะครับผม สูงมากครับแหลมเปียบ เส้นทางนี้สุดยอดเลยนะครับผม หลังจากพ้นตรงนี้ไปก็ ทางก็ค่อนข้างจะดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม นี่ก็เส้นทาง ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขาลงก็ลงอย่างเดียวนะครับผม นะครับ เขาแหลมนะครับผม สูงมาก นี้เราก็ได้ลงมาถึง ข้างล่างนะครับผมจากเทิงนะครับผมลงมาถึงข้างล่างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อไปเลยครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ลงมาที่ทาง เริ่มดีขึ้นมานะครับผม ทางก็เริ่มดีขึ้นมานะครับพอลงมาเกือบจะถึงตีนเขาแล้วนะครับผม <coughs> แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะทางเริ่มพังหมดแล้วนะครับผม แต่ก็ดีกว่าข้างบนเยอะนะครับ เป็นทาง ครับพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ต้องลาพี่ๆเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม <coughs> ก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จากช่องคนรักธรรมชาติ ชาแนล นะครับผม โอเคครับทุกคน ว่าคลิปนี้ต้องลาลุงป้าน้าอาหรือว่า FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม